ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมแอดแบงค์เช่นเคยนะ และคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดน ก็จะเป็นตอนที่ สิบสาม แล้วนะครับ สามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTV เลยและอีกเช่นเคยถ้าหากทุกท่านขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้เช่นเดียวกันเอาละถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วก็มาเริ่มสปอยตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสาม กันเลยครับหลังจากการประสานวิญญาณดวงแรกล้มเหลว มันก็เลยทำให้สัตว์วิญญาณพี่เบิ้มโกรธเคืองและหวังจะทำร้ายฮั่วหวีเฮาณตรงนั้นเลย แต่พลังปราณกรงเล็บของเขาก็ถูกหยุดเอาไว้โดยตี้เทียน เพียงแค่การโบกมือเบาๆ ทุกการโจมตีของพี่เบิ้มก็สูญสลายมิหนำซ้ำตัวของเขาก็ยังปลิวกระเด็นเพราะแรงปะทะอีกต่างหากพี่เบิ้มรวมไปถึงสัตว์วิญญาณทุกตัวโกรธแค้นเลยครับที่ฮั่วหวีเฮานั้นบังอาจฆ่าสัตว์วิญญาณตรงนี้แถมตี้เทียนนั้นก็ยังปกป้องฮั่วหวีเฮาเอาไว้อีก อย่างไรก็ตามตี้เทียนไม่ใช่คนโง่เขารู้ดีว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นตี้เทียนโกรธเคืองที่เหล่าสัตว์วิญญาณนั้นกล้าขัดคำสั่งเขาและตี้เทียนก็เหลืออดแล้วแหละครับจึงคิดจะใช้ทักษะกรงเล็บราชันมังกรเพื่อสังหารพี่เบิ้มที่ผิดคำสั่งกล้าขัดคำสั่งข้าครั้งแล้วครั้งเล่าเจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าเจ้าอย่างนั้นหรือกรงเล็บขนาดใหญ่สีทองปกคลุมทั่วแผนฟ้านี่คือทักษะที่เทพมังกรเคยถ่ายทอดเอาไว้และมีเพียงแค่หัวหน้าเผ่ามังกรดำในยุคนั้นๆเท่านั้นที่สามารถใช้มันได้เมื่อใดก็ตามที่กรงเล็บราชันมังกรนี้ปรากฏร่างกายรวมไปถึงวิญญาณก็จะสูญสลายพี่เบิ้มที่เกรงกลัวความตายก็ได้แต่คุกเข่าขอร้องตี้เทียนและขอโทษที่ตัวเองนั้นทำผิดไปปีจี้ก็ช่วยขอร้องอีกแรงหนึ่งแต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจตี้เทียนไม่ให้ลงโทษสัตว์วิญญาณตนนั้นกรงเล็บถูกสะบัดเข้าไปที่ร่างกายของพี่เบิ้มเบาๆเลยครับทำให้ตัวของเขาปลิวไปไกลมากกว่าสิบลี้นี่เป็นการเตือนครั้งสุดท้ายของตี้เทียนหากยังกล้าขัดคำสั่งเขาในอีกภายภาคหน้าชีวิตของพี่เบิ้มก็จะหาไม่ทันทีแน่นอนว่าคำสั่งนี้ไม่ใช่แค่พี่เบิ้มคนเดียวเพราะมันรวมไปถึงสัตว์วิญญาณทุกตนที่อยู่ในณที่แห่งนี้ทุกตัวก็ได้แต่คุกเข่าก้มหัวลงเลยครับด้วยความเกรงกลัวด้วยความแข็งแกร่งของตี้เทียนแล้วผู้โสเสวียนแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาเพราะตี้เทียนนั้นแข็งแกร่งกว่าที่ผู้โสคิดเอาไว้มากหลังจากนั้นตี้เทียนก็ได้นำสัตว์วิญญาณอีกตัวหนึ่งออกมานี่คือเสือดำกรงเล็บยักษ์มันเคยบาดเจ็บสาหัสเมื่อครั้งยังหนุ่มแต่ถึงกระนั้นมันก็มีพลังบำเพ็ญตบะถึง สองหมื่น ปีสิงโตดำตัวนั้นค่อยๆก้าวออกมาและคุกเข่าลงต่อหน้าตี้เทียนตี้เทียนกล่าวว่าหากมันสามารถกลายเป็นวิญญาณภูตเพื่อยืดอายุขัยได้แล้วก็มันก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลวซึ่งคำพูดนั้นของตี้เทียนเมื่อทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วฮั่วหวีเฮาก็เริ่มร่ายทักษะหลอมวิญญาณอีกครั้งหนึ่งทักษะนี้ของฮั่วหวีเฮากินเวลาไปไม่มากนักเพียงไม่นานวิญญาณของเสือดำตัวนั้นก็ถูกหลอมเข้าร่างกายของไต้หัวปินทุกคนก็ได้แต่จดจ่อเพื่อคาดหวังผลลัพธ์ร่างกายของเสือดำตัวนั้นก็ค่อยล่วงหล่นสู่พื้นดินและมันได้สิ้นใจตายไปแล้วเหล่าสัตว์วิญญาณที่เห็นภาพทั้งหมดเหล่านี้ก็ได้แต่ตกใจมันหมายความว่ายังไงกันแน่แต่ไม่นานไต้หัวบินก็ได้แสดงทักษะออกมาสิงโตดำตัวนั้นที่กลายเป็นเจดภูตก็ได้ปรากฏตัวออกมาเช่นเดียวกันมันทั้งดูแข็งแรงและไม่ได้ดูบาดเจ็บเหมือนกับก่อนหน้านี้เห็นได้ชัดว่ามันกระปรี้กระเปร่าไปอย่างมากด้วยผลลัพธ์เช่นนี้ทุกคนต่างก็พากันดีใจเพราะการทดลองประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนั่นเองสิงโตดำตัวนั้นก้าวไปหาตี้เทียนและก้มหัวลงอีกครั้งสื่อได้ว่ามันยังมีจิตสำนึกเดิมของมันอยู่ตี้เทียนก็ชื่นชมในความสามารถของฮั่วหวีห้าวเพราะฮั่วหวีห้าวในตอนนี้นั้นได้สร้างประวัติศาสตร์อย่างแท้จริงหลังจากนั้นการหลอมวิญญาณยังคงดำเนินไปเรื่อยๆแหละครับและอัตราความสำเร็จนั้นก็มีมากถึง เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีจอมยุทธและสัตว์วิญญาณถึง เก้าสิบเอ็ด คู่ที่สำเร็จพิธีการนี้นั่นเพียงพอที่จะพิสูจน์ความเป็นไปได้ของเส้นทางของวิญญาณภูตแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องที่น่ายินดีอีกต่างหากเพราะเมื่อสัตว์วิญญาณพันปีและหมื่นปีกลายเป็นวิญญาณภูตพวกมันมีโอกาสมอบวงแหวนวิญญาณถึงสองวงด้วยกันซึ่งมันช่วยชะลอความต้องการวงแหวนวิญญาณในการฝึกฝนของวิญญาณยุทธอย่างมากแต่เมื่อมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียเพราะตอนนี้มีเพียงแค่ฮั่วหวีเฮาเท่านั้นที่เชี่ยวชาญทักษะนี้ดังนั้นแน่นอนว่าในอนาคตด้วยฮั่วหวีเฮาเพียงคนเดียวจึงไม่สามารถสนองความต้องการให้กับเหล่าวิญญาจารย์ในอนาคตได้ทั้งหมดอีกอย่างเมื่อวิญญาจารย์เหล่านั้นที่เคยหลอมวิญญาณไปแล้วครั้งหนึ่งครั้งที่สองและครั้งที่สามของพวกเขาจะยากมากโดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่วิญญาจารย์สายพลังจิตดังนั้นแล้วในการเลือกใช้วิญญาณภูตทั้งสองฝ่ายจำเป็นจะต้องเลือกคู่ด้วยความรอบคอบตีเถียนก็ตระหนักถึงตรงนั้นจึงได้ถามกับฮั่วหวีห้าวว่าหากเป็นวิญญาจารย์ท่านอื่นที่ไม่ใช่ฮั่วหวีห้าวใช้ทักษะนี้จะมีอัตราความสำเร็จเท่าไหร่กันโดยคำถามนี้ของตี้เทียนทุกคนหันมาสนใจทันทีฮั่วหวีห้าวกล่าวว่าเคล็ดวิชาวิญญาณภูตของเขานั้นสามารถแบ่งปันให้กับคนอื่นใช้ได้ฮั่วหวีห้าวตั้งใจจะคัดเลือกจอมยุทธวิญญาณสายพลังจิตเพื่อมาฝึกฝนวิชานี้เหล่าผู้อาวุโสตกใจเมื่อได้ยินคำพูดของฮั่วหวีห้าวเพราะทักษะนี้เรียกได้ว่ามีประโยชน์ไปอย่างมากควรค่าแก่เป็นทักษะในการสืบทอดตระกูลเลยล่ะแต่ฮั่วหวีห้าวกลับเอามันมาแจกฟรีฮั่วหวีห้าวก็ให้เหตุผลนี่เป็นการกระทำอันชอบธรรมที่สร้างผลประโยชน์ให้แก่ทุกสรรพสิ่งอีกอย่างมันก็เป็นความตั้งใจของอาจารย์ของฮั่วหวีห้าวผู้ริเริ่มวิชานี้ขึ้นมาตูปูสือก็ยกย่องฮั่วหวีห้าวเรียกได้ว่าจิตใจของฮั่วหวีห้าวนั้นกว้างขวางมากเขาไม่สามารถเทียบฮั่วหวีห้าวได้เลยอย่างไรก็ตามเรื่องที่ฮั่วหวีห้าวต้องการเสนอไม่ได้มีเพียงเท่านี้เพราะถึงแม้ว่าจะสามารถสอนคนให้ใช้เคล็ดวิชานี้ได้ก็ตามแต่ทุกอย่างก็คงยังไร้ระเบียบฮั่วหวีห้าวจึงอยากจะให้ทุกคนตระหนักได้ถึงข้อนี้เจตนาเดิมของเคล็ดวิชานี้ไม่ใช่แค่เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับจอมยุทธวิญญาณแต่เพื่อลดการฆ่าฟันเหล่าสัตว์วิญญาณด้วยนอกจากนี้มันยังเป็นหลักประกันเพื่อประสานความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับสัตว์วิญญาณอีกต่างหากเพราะไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์วิญญาณทุกอย่างล้วนแต่เป็นส่วนหนึ่งของทวีปนี้ทั้งนั้นการฆ่าสัตว์วิญญาณมากเกินไปจะนำพาซึ่งหายนะมาสู่มนุษย์เราเองด้วยฮั่วหวีห้าวเสนอให้ทั้งสองฝั่งจัดตั้งองค์กรเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับหลอมรวมสัญญาภูตองค์กรนี้จะรับผิดชอบการประสานงานระหว่างวิญญาจารย์และสัตว์วิญญาณให้ทำการหลอมรวมสัญญาเป็นประจำขณะเดียวกันจะมีเพียงแค่วิญญาจารย์สายพลังจิตเท่านั้นที่สามารถสังกัดองค์กรนี้ได้เพราะพวกเขาจะได้รับการถ่ายทอดเคล็ดวิชานี้นั่นเององค์กรนี้จะเป็นการปกครองร่วมกันเลยครับโดยฮั่วหวีห้าวก็ได้เชิญเหล่าสัตว์วิญญาณเข้าร่วมองค์กรนี้ด้วยเพราะถ้าหากในองค์กรมีเพียงแค่ฝั่งมนุษย์การกระทำนี้ก็จะเป็นเพียงแค่การหลอกตาเท่านั้นตีเทียนก็ยอมรับในวิธีการนี้ของฮั่วหวีห้าวและสัญญาว่าจะส่งตัวแทนของป่าสิงโตเข้าองค์กรนี้ตูปูสือก็ตกลงสำนักดั้งเดิมรวมไปถึงอาณาจักรของพวกเขาก็จะส่งตัวแทนมาเช่นเดียวกันผู้โซเสวียนก็ถามกับฮั่วหวีห้าวว่าจะตั้งชื่อองค์กรนี้ว่าอย่างไรฮั่วหวีห้าวนึกถึงจุดประสงค์ขององค์กรนี้ก่อนที่จะกล่าวบอกกับทุกคนว่าใช้ชื่อหอสื่อวิญญาณก็แล้วกันหลังจากบรรลุข้อตกลงหอสื่อวิญญาณก็ถูกตั้งอยู่ที่ใจกลางป่าสิงโตซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมของทั้งสามอาณาจักรด้วยการร่วมมือของทั้งสามอาณาจักรแล้วภายในเวลาหนึ่งเดือนหอสื่อวิญญาณแห่งนี้ก็ถูกสร้างจนสำเร็จและเหล่าวิญญาจารย์สายพลังจิตที่ถูกส่งตัวมาฝึกฝนที่นี่พวกเขาถูกตั้งชื่อว่าปรมาจารย์สื่อวิญญาณซึ่งเป็นอาชีพใหม่ที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาอย่างเป็นทางการและเวลาต่อมาทั้งสามอาณาจักรในดินแดนก็ได้ส่งตัวแทนเข้ามาประจำหอวิญญาณทางฝั่งตี้เทียนก็จะเป็นสัตว์ร้ายตั้งห้าของป่าซิงโตที่เข้ามาประจำการที่หอสื่อวิญญาณแห่งนี้ผู้โซเสวียนถูกเสนอชื่อให้กลายเป็นเจ้าหอแห่งนี้เป็นคนแรกส่วนฮั่วหวีห้าวถูกเสนอชื่อให้กลายเป็นเจ้าหอเกียรติยศหลังจากเตรียมทุกอย่างพร้อมก็ถึงเวลาที่ฮั่วหวีห้าวจะจากที่นี่ไปแล้วตี้เทียนรับรู้ได้เลยครับจึงได้เข้ามาสนทนากับฮั่วหวีห้าว ป่าซิงโตแห่งนี้ไม่ดีอย่างนั้นหรือทำไมเจ้าถึงคิดจะจากไปกันล่ะเพราะเรียกได้ว่าที่บ่อน้ำแห่งชีวิตนี้มีพลังวิญญาณเข้มข้นมากเป็นที่ที่เหมาะสมในการบำเพ็ญเพียรของเหล่าวิญญาจารย์เป็นอย่างมากหากฮั่วหวีเฮาบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่ตี้เทียนเชื่อว่าอนาคตของฮั่วหวีเฮาคงไร้ขีดจำกัดแน่ฮั่วหวีเฮาก็กล่าวเพียงแค่ว่าตี้เทียนนั้นน่าจะเข้าใจดีหากฮั่วหวีเฮาต้องการจากที่นี่ไปจริงๆแม้แต่ตี้เทียนก็ไม่อาจห้ามปรามได้เพราะด้วยความเร็วในการฝึกตนของฮั่วหวีเฮาในตอนนี้ฮั่วหวีเฮาเชื่อว่าในเวลาไม่เกินสามสิบปีฮั่วหวีเฮาสามารถกลายเป็นยอดฝีมือระดับอัครพรหมยุทธ์ได้ถึงตอนนั้นตี้เทียนก็รั้งฮั่วหวีเฮาเอาไว้ไม่ได้อยู่ดีอีกอย่างถ้าหากตี้เทียนจะสังหารฮั่วหวีเฮาก็มีข้อเสียมากเกินไปเพราะฮั่วหวีเฮานั้นมีทั้งพลังแห่งโชคชะตารวมไปถึงพันธสัญญาระหว่างมนุษย์และสัตว์วิญญาณอีกด้วยซึ่งนี่เป็นสิ่งที่หามาได้ยากมากหากตี้เทียนสังหารฮั่วหวีเฮาสัญญานี้ก็จะถูกฉีกแน่นอนว่าสิ่งที่ฮั่วหวีเฮากล่าวออกมาทั้งหมดนั้นมันเป็นเรื่องจริงตี้เทียนมีเพียงข้อเดียวที่อยากจะขอกับฮั่วหวีเฮาเมื่อฮั่วหวีเฮาเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วเขาอยากจะให้ฮั่วหวีเฮากลับมาที่นี่ฮั่วหวีเฮาเลือกได้ว่าจะอยู่ที่เมืองสื่อไหลเคอร์อยู่ที่หอสื่อวิญญาณหรือจะมาอยู่ที่ป่าซิงโตแห่งนี้ก็ย่อมได้ฮั่วหวีเฮาก็ได้รับปากตี้เทียนก่อนที่จะได้ขอบคุณแต่ก่อนที่ฮั่วหวีเฮาจะได้จากไปตี้เทียนก็ได้มอบสร้อยคอเกล็ดมังกรกลับหัวให้กับฮั่วหวีเฮาเขาอยากจะให้ฮั่วหวีเฮาสวมมันเอาไว้เพราะในยามวิกฤตมันจะสามารถช่วยปกป้องฮั่วหวีเฮาได้แต่ในตอนนั้นพวกเทียนเมิ่งก็กล่าวเตือนฮั่วหวีเฮาไม่ให้สวมสิ่งนั้นเกล็ดมังกรกลับหัวนี้ผู้ใดแตะต้องจะถูกฆ่าเพราะเกล็ดมังกรกลับหัวนั้นคือเกล็ดที่ตี้เทียนต้องทนแบกรับทันสวรรค์ทุกๆแสนปีภายในแฝงไปด้วยพลังที่แท้จริงของตี้เทียนนอกจากนี้ก็ยังมีทันสวรรค์หลงเหลืออยู่เล็กน้อยสิ่งนี้ในอนาคตมันจะเป็นปฏิบัติในการเป็นเทพของฮั่วหวีเฮาและถ้าหากสวมเข้าไปแล้วจะไม่สามารถถอดมันได้นอกจากฮั่วหวีเฮาจะแข็งแกร่งกว่าตี้เทียนแต่ฮั่วหวีเฮาถึงแม้จะรู้แบบนั้นเขาก็ไม่ลังเลที่จะสวมสร้อยคอนั้นเอาไว้พร้อมๆกับฮั่วหวีเฮาที่ให้สัญญากับเทียนเมิงว่าในอนาคตเขาจะแข็งแกร่งกว่าตี้เทียนและทำลายเกล็ดกับหัวนี้ด้วยตัวเองเทียนเมิงเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ได้แต่พยักหน้าเชื่อฮั่วหวีเฮาและสัญญาว่าจะให้การสนับสนุนฮั่วหวีเฮาเต็มที่หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาอีกที่ที่สำนักถังที่สำนักถังพวกเขาก็กำลังเร่งมือฟื้นฟูสำนักอยู่ในขณะที่พวกไปเปิดกำลังยุ่งอยู่กับการจัดงานฮั่วหวีเฮาก็ได้เข้ามาทักทายทั้งสองพร้อมกับกล่าวว่าเขามีที่ที่หนึ่งที่อยากจะให้ไปเปิดติดตามไปด้วยไปเปิดเมื่อได้ยินแบบนั้นจึงได้ฝากงานทั้งหมดไว้ให้กับไช่โถดูแลและขอตัวออกไปทำธุระกับฮั่วหวีเฮาฮั่วหวีเฮาได้นำทางไปเปิดมาที่ทาราสองขั้วข้างนอกนั้นเต็มไปด้วยหมอกพิษแต่ด้วยทักษะน้ำแข็งคุ้มกายของจักรพรรดิหิมะมันก็ทำให้พวกฮั่วหวีเฮารอดพ้นไปจากพิษนั้นได้อย่างง่ายดายหลังจากเข้าไปข้างในทาราสองขั้วฮั่วหวีเฮาก็ได้พบเจอกับโยโย่เป็นอันดับแรกฮั่วหวีเฮาก็ได้มาที่นี่เพื่อทวงคำสัญญาจากโยโย่เลยครับเพราะครั้งที่แล้วโยโย่กล่าวว่าผู้ใดก็ตามที่ผ่านบททดสอบของบรรพบุรุษถังซานได้จะสามารถเลือกสมุนไพรวิเศษที่นี่ได้เจ็ดอย่างโยโย่ก็ยอมรับการพนันนั้นแต่เธอก็ขอบอกเอาไว้ก่อนว่าถ้าหากสมุนไพรไม่ยินยอมก็ไม่สามารถนำกลับไปได้ฮั่วหวีเฮาพยักหน้าก่อนที่จะได้บอกให้ไปเปิดนั้นลงมือไปเปิดก้าวออกมาและมีท่าทีที่นอบน้อมต่อโยโย่ก่อนที่จะได้บอกว่าคนรักของเขานั้นกลายเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายไปแล้วด้วยเหตุผลบางอย่างในหุบเขาไทม์รักเทพแห่งความรักได้กล่าวว่ามีเพียงแค่สมุนไพรวิเศษสองชนิดเท่านั้นที่สามารถช่วยคนรักของเขาได้หนึ่งในสมุนไพรที่ว่านั้นก็มีโยโย่อยู่ด้วยและอีกหนึ่งสมุนไพรก็อยากจะให้โยโย่นั้นช่วยเหลือโยโย่ก็พยักหน้าอย่างเข้าใจและรู้ได้ทันทีว่าเป่ยๆนั้นต้องการสมุนไพรชนิดใดจบตอนที่หนึ่งร้อยสิบสามอะไรครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่หนึ่งร้อยสิบสามของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนหากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าทุกท่านชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจไปทำงานต่อไปด้วยสำหรับวันนี้เวลาผมก็หมดลงแล้วผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน See you ครับ